พามาดูกันครับ อันนี้จะเป็นอันแดงๆนะครับ อันนี้ไม่ให้คนเข้าห้ามให้คนเกรียนนะ มีคนเกรียนเยอะมากก็เลยเอาอันแดงๆมาไว้ มาดูโมเดลที่ผมทำกันครับ เดี๋ยวบินแป๊บนึง ผมรถจักรใหม่ผมทำเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มาดูนะ คันนี้ครับ อุลตร้าแมน เดี๋ยว อะไรฟะเนี่ย อะไรเนี่ย ผมมารีวิวแมปครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร อันนี้ก็จะเป็นตู้ใหม่นะ แทนตู้เก่า มีรถจากใหม่นะ มาดูตู้โดยสารกันครับ นี่ครับตู้โดยสารใหม่เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาไปดูรถจักรที่ผมทำเองนะครับ หัวรถจักรเดิมทั้ง นี่คันใหม่ครับนี่ 1 2 3 4ครับนี่ เดี๋ยวไปดู RHN ครับ นี่ครับนี่ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะ ไลฟ์จริงๆนะครับ มาดูผมได้ เช็ดก่อน เดี๋ยวพาไปดูรถที่ผมทำให้เองนะ นี่คันนี้เลย สีม่วงๆอันนี้แหละ ประตูผมยังทำไม่เสร็จนะ นี่ นี่ ประตูผมยังทำไม่เสร็จนะ นี่ ผมจะพาไปดูตรงสถานีนะครับ อันแดงๆมันคืออันที่ไม่ให้คนไปเกียร์นะ ต้องเป็นคนที่ใช้มอดเท่านั้น ถึงจะผ่านได้ไปเอารถไฟได้ ตรงนี้ก็เมื่อก่อนนี่ อันบนหลังคาตรงนี้นี่ มันจะเคยมีของพวกโกงๆอะไรแบบนี้มีดาบอะไรพวกนี้เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตัดนะครับนี่ จุดตัด เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ